สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ธรรมะจากพระสูตรหนึ่ง ชื่อว่าเวรัญชกสูตรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เป็นบทสนทนาที่น่าสนใจมากๆ เกิดขึ้นที่วัดพระเชตวันเมืองสาวัตถีนะคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องระหว่างพระพุทธเจ้ากับ กลุ่มพราหมณ์คฤหบดีที่เขาได้ยินชื่อเสียงพระองค์นะครับ เลยเดินทางมาเข้าเฝ้า
แล้วเขาก็มีคำถามสำคัญมาทูลถามด้วยนะคะ
คำถามอะไรครับ
เขาสงสัยนะคะว่า เอ๊ะทำไมคนเราพอตายไปแล้ว บางคนไปดี ไปสู่สุคติ ไปสวรรค์อะไรแบบนี้แต่บางคนกลับไป
ครับ
ไปอบายทุคติวินิบาตหรือว่านรก คือมันเกิดจากอะไรทำไมถึงต่างกัน
อ๋อ เป็นคำถามเรื่องภพภูมิหลังความตาย ว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัย
ใช่เลยค่ะ ซึ่งพระองค์ก็ทรงตอบแบบสรุปก่อนนะคะว่ามันอยู่ที่ความประพฤติ
ความประพฤติ
ค่ะ คือถ้ามีความประพฤติไม่เรียบร้อย หรือว่าไม่ประพฤติธรรมก็ไปอบาย ค่ะ แต่ถ้ามีความประพฤติเรียบร้อย คือประพฤติธรรมก็ไปสู่สุคติ
เข้าใจง่าย ๆก็คือทำดีไปดีทำชั่วไปชั่วแบบนั้นไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักการประมาณนั้นเลย แต่ทีนี้พวกเขาก็คงยังอยากทราบรายละเอียดมากกว่านั้น
ครับ คงยังไม่ชัดเจนพอ
ค่ะ ก็เลยทูลขอให้พระองค์แบบว่าช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้ละเอียดหน่อย
แล้วพระองค์ทรงอธิบายว่ายังไงต่อครับ
ท่านก็เลยทรงแจกแจงให้ฟังถึง สิ่งที่เรียกว่ากรรมบถค่ะ คือหนทางแห่งการกระทำที่เป็นเหตุโดยตรงเลย
กรรมบถ หนทางแห่งการกระทำ
ค่ะ เริ่มจากฝั่งที่ไม่ดีก่อน ที่นำไปสู่อบายที่เรียกว่าอกุศลกรรมบถ10 ประการ
อกุศลกรรมบถ10การกระทำที่ไม่ดี10อย่างมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็แบ่งเป็น 3 ทางนะคะ คือทางกาย ทางวาจา แล้วก็ทางใจ
ครับ เริ่มที่ทางกายก่อนเลย มีกี่ข้อครับ
ทางกายมี 3 ข้อค่ะ ข้อแรกเลยคือปาณาติบาต คือการ ตั้งใจฆ่าหรือทำร้ายเบียดเบียนชีวิตอื่น
ข้อ2ล่ะครับ
ข้อ 2 อทินนาทานค่ะ คือการไปเอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ หรือที่เราเรียกง่าย ๆว่า ลักทรัพย์ ลักขโมย
ครับผม
ข้อ 3
ข้อ 3 ทางกายก็คือ กาเมสุมิจฉาจาร การประพฤติผิดในเรื่องกามครับ โอเคครับ อันนี้ทางกาย 3 อย่างชัดเจนครับ แล้วทางวาจาล่ะครับ เห็นว่ามีตั้ง 4 ข้อ
ใช่ค่ะ ทางวาจานี้สำคัญมาก เพราะคำพูดเรานี้ส่งผลกระทบได้เยอะนะคะ มี 4 อย่างคือ 1. มุสา พูดง่ายๆก็คือพูดโกหก พูดเท็จ พูดไม่จริง
ครับ
2. คือ ปิสุนุวาจา อันนี้คือการพูดส่อเสียด พูดให้คนเขาแตกแยกกันยุยงให้ทะเลาะกัน
อันนี้น่ากลัวนะ
ค่ะ ข้อ 3 ผรุสวาจา คือการพูดคำหยาบ คำด่า คำที่มันไม่น่าฟัง ทำให้คนฟังเจ็บช้ำน้ำใจ
ครับ แล้วข้อสุดท้ายทางวาจา
ข้อ 4 สัมภปะปาปะ คือการพูดเพ้อเจ้อ พูดเรื่อยเปื่อยแบบไม่มีสาระไม่มีประโยชน์ พูดไปงั้นๆ
ครบแล้ว 7 ข้อ กาย 3 วาจา 4 เหลืออีก 3 ข้อทางใจ อันนี้น่าจะเป็นตัวต้นเหตุสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ทางใจนี่เป็นรากเลยนะ 3 ข้อสุดท้ายนี่ 1 คืออภิชา คือความโลภแบบว่าเพ่งเล็งอยากได้ของของคนอื่นนะคะ เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมด
ครับ
2 คือ
พยาบาทครับ อันนี้คือความคิดป่องร้าย คิดมุ่งร้าย คิดอาฆาตแค้น อยากให้คนอื่นเขาวิบัติหรือเดือดร้อน
แล้วข้อสุดท้ายข้อที่ 10 ข้อ 10 มิจฉาทิฏฐิ อันนี้คือความเห็นผิดค่ะ ผิดไปจากทำนองคลองธรรม เช่น ไม่เชื่อเรื่องกรรม ไม่เชื่อว่าบาปบุญมีจริง ผลของการกระทำไม่มีจริงอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้โห ข้อสุดท้ายนี่ดูเป็นพื้นฐานของปัญหาเลยนะครับ ถ้าเห็นผิดซะแล้วการจะไปทำข้ออื่นๆก็ง่ายขึ้น
ใช่เลยค่ะ ความเห็นผิดนี่อันตรายมาก เพราะมันเหมือนเป็นการเปิดประตูให้ทำความชั่วอื่น ๆ ได้โดยไม่รู้สึกผิด หรือไม่กลัวผลที่จะตามมา
ครับ พอเห็นภาพรวมของอกุศลกรรมบถ 10 อย่างแล้ว แล้วฝั่งตรงข้ามล่ะครับ ที่เรียกว่ากุศลกรรมบถ 10 ประการที่นำไปสู่สุคติ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือตรงกันข้ามเลยค่ะ เป็นการงดเว้นจากอกุศล10 ข้อนั้นล่ะค่ะ
งดเว้น งั้นทางกาย 3 ข้อก็คือ
ก็คือ 1. เว้นจากการฆ่าสัตว์ ไม่เบียดเบียน แถมยังมีเมตตากรุณาด้วย 2. คือเว้นจากการลักทรัพย์ ไม่เอาของที่เขาไม่ให้ ประกอบอาชีพสุจริต
สัมมาอาชีวะ
ใช่ค่ะ และ 3 ก็คือ เว้นจากการประพฤติผิดในกามสำรวมในกาม
ครับผม และทางวาจา4ข้อก็ตรงข้ามเหมือนกัน
ค่ะ ก็คือเว้นจากการพูดเท็จก็คือพูดแต่ความจริง มีสัจจะ เว้นจากการพูดส่อเสียดก็คือพูดแต่คำที่ทำให้คนสามัคคีกัน พูดคำจริงใจ
ครับ
เว้นจากการพูดคำหยาบ ก็พูดแต่คำไพเราะอ่อนหวานน่าฟัง แล้วก็เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อก็คือพูดแต่สิ่งที่มีประโยชน์ พูดถูกกาลเทศะ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดอะไร
เยี่ยมเลยครับ ทีนี้ก็มาถึงทางใจ 3 ข้อ ซึ่งเมื่อกี้บอกว่าเป็นรากฐานสำคัญ
ใช่ค่ะสำคัญที่สุดเลย 1 คืออนภิชา คือการไม่โลภไม่เพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่น พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี
ครับ
2.
อพยาบาท
คือ ไม่พยาบาท ไม่คิดปองร้ายใคร มีแต่ความเมตตา ความปรารถนาดี แผ่ไมตรีจิตไปให้ผู้อื่น
และข้อสุดท้ายที่ตรงข้ามกับมิจฉาทิฏฐิก็คือ
สัมมาทิฏฐิค่ะ คือความเห็นชอบ เห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรม เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วจริง เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป เรื่องโลกนี้โลกหน้า
ซึ่งสัมมาทิฏฐินี้ก็คงเป็นฐานให้เราอยากทำความดีอื่นๆต่อไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ เป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้เราเดินไปในทางที่ดีงามทั้งหมดเลย
และกรรมบถ 10 อย่างนี้ นอกจากที่บอกว่าไปสุคติแล้ว มันมีรายละเอียดเพิ่มเติมไหมครับว่าไปสุคติแบบไหนได้บ้าง
มีค่ะ คือผลมันก็มีหลายระดับนะคะ ขึ้นอยู่กับกำลังบุญหรือความเข้มข้นของการทำความดีนั้นๆน่ะ
ครับ
ถ้ากำลังบุญยังไม่มากพอหรืออาจจะมีบาปเก่าเจือปนอยู่บ้าง ก็อาจจะทำให้ได้กลับมาเกิดในโลกมนุษย์นี่แหละค่ะ แต่ว่าจะได้เกิดในที่ที่ดีๆ เช่น ในตระกูลสูง ตระกูลกษัตริย์ พราหมณ์ หรือคฤหบดีผู้มั่งคั่ง มีรูปงาม มีปัญญาอะไรแบบนี้
อ๋อ เกิดในมนุษย์แต่ได้สิ่งดี
ใช่ค่ะ แต่ถ้ากำลังบุญหรือความดีที่ทำไว้นั้นมันมีกำลังมากขึ้น ละเอียดประณีตมากขึ้น ก็สามารถส่งผลให้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นต่างๆ ได้เลย
ๆ สวรรค์นี่ก็มีหลายชั้นอีกใช่ไหมครับ
มีหลายชั้นค่ะ ตั้งแต่จาตุมมหาราชิกา ดาวดึงส์ยามา ดุสิต นิมมานารดี ปรนิมิตวสวัสดี หรือสูงขึ้นไปถึงชั้นพรหมโลกเลยก็มีค่ะ แล้วแต่กำลังบุญจริง ๆ
โห มีเป้าหมายให้ไปเยอะเลยนะครับ แล้วมีอะไรที่สูงกว่าการไปเกิดบนสวรรค์อีกไหมครับ ตามที่พระองค์สอน
มีค่ะ อันนั้นคือเป้าหมายสูงสุดจริง ๆ ในทางพระพุทธศาสนาเลย
คืออะไรครับ
คือการไม่ได้มุ่งหวังแค่การเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้นขึ้นเท่านั้น แต่เป็นการฝึกฝนจิตใจพัฒนาปัญญาให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก จนกระทั่งสามารถบรรลุธรรม
บรรลุธรรม
ค่ะทำให้แจ้งซึ่งสิ่งที่เรียกว่าเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ คือการหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งปวงด้วยกำลังของสมาธิและปัญญา
นั่นก็คือนิพพาน
ใช่ค่ะ คือการดับทุกข์โดยสิ้นเชิง ซึ่งจุดนี้สำคัญนะคะ คือท่านบอกว่าสามารถทำให้แจ้งได้ในปัจจุบันชาตินี้เลย ไม่ต้องรอตายแล้วไปเกิดใหม่
อือหือ ไปได้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ สุดยอดจริง ๆ แล้วพอพระพุทธเจ้าอธิบายจบทั้งหมดนี้แล้ว กลุ่มพราหมณ์คหบดีเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างครับ
โอ้โห พวกเขาเข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ แบบว่าฟังแล้วเกิดความสว่างวาบในใจ เหมือนคนที่หงายของที่คว่ำหรือเปิดของที่ปิด หรือบอกทางแก่คนหลงทาง หรือตามประทีปในที่มืดประมาณนั้นเลยค่ะ
เห็นภาพเลยครับ
ค่ะ พวกเขาก็เลยเปล่งวาจาสรรเสริญพระธรรมเทศนาของพระองค์ แล้วก็ประกาศตนเป็นอุบาสกขอถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกไปตลอดชีวิตเลยค่ะ
น่าประทับใจจริง ๆ ครับเรื่องราวนี้ สรุปแล้วเวรัญชกสูตรนี่ ชี้ให้เราเห็นความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ ระหว่างสิ่งที่เราทำพูดคิดในปัจจุบัน กับผลที่จะตามมาในอนาคต
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลในระยะสั้น คือความสุขความทุกข์ในชาตินี้ หรือผลในระยะยาว คือภพภูมิที่จะไปเกิด หรือแม้กระทั่งเป้าหมายสูงสุดคือพระนิพพาน ทั้งหมดมันเริ่มจากกายวาจาใจของเราในตอนนี้จริง ๆ
ครับ มีประเด็นไหนที่อยากจะฝากให้คิดต่อไหมครับจากเรื่องนี้
ก็คงเป็นหลักการสำคัญเรื่องกรรมนี่แหละค่ะ คือไม่ว่าเราจะมองในมุมความเชื่อแบบไหนก็ตาม แต่หลักการที่ว่าการกระทำกำหนดผลลัพธ์เนี่ย มันเป็นสัจธรรมที่น่าพิจารณามากๆ
ครับ
การตระหนักว่าทุกการกระทำทุกคำพูด หรือแม้แต่ทุกคำคิดของเราในวันนี้ มันไม่ได้หายไปไหน แต่มันกำลังก่อร่างสร้างอนาคตของเราอยู่ตลอดเวลา มันทำให้เราต้องกลับมามองตัวเองว่า เออ เราควรจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทเนอะควรมีสติควบคุมสิ่งที่เราทำพูดคิดให้มันดีๆ เข้าไว้
นั่นสินะครับ เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับว่า เราทุกคนคือผู้สร้างอนาคตของตัวเองจริง ๆ ด้วยการกระทำในปัจจุบัน แล้วเราจะใช้หลักการการกระทำในปัจจุบันกำหนดอนาคตนี้ มาสร้างปัจจุบันขณะที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้อย่างไรบ้าง อันนี้คงต้องลองนำไปขบคิดเป็นการบ้านกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ